สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ มานั่งยิ้มหวานมุมตรงนี้ มุมสงบมุมสงบ พ่อกับลูกเขาเล่นกันอยู่ข้างล่าง แม่ได้โอกาสรีบมานำเหนอนะ มานำเสนอสักนิดนึงเนาะสำหรับสาวๆที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันเป็นเพื่อนกันในต่างแดนแล้วเราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอวันละเล็กละน้อย เอาที่เราสามารถคิดได้นั่นเองนะวันนี้ก็มานั่งถักโครเชต์มุมตรงนี้เงียบๆด้วยแล้วก็มาได้โอกาสก็อยากจะมาทำสิ่งดีๆสักนิดนึงโอ้เผื่อใครไม่รู้นะ อันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเฮ้ยมันคืออะไร อันนี้เป็นข้อควรระวังนะ ถ้าเกิดเราจะแต่งงานกับชาวต่างชาติประเทศไหนบ้างที่มันต้องจ่ายค่าเลี้ยงดู เราต้องจ่ายค่าเลี้ยงดู นั่นก็หมายความว่าใครมีเงินเดือนเยอะกว่า ถ้าเกิดเลิกรากันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งไม่มีงานทำเนี่ย เราก็จะต้องเป็นคนจ่ายค่าเลี้ยงดูเขานั่นเองนะ โอ้ยอย่าคิดว่ามาแล้วเราจะสบายแล้วเขาจะเลี้ยงเรานะ ระวังมาปุ๊บทำงานเก่งปุ๊บได้เงินเดือนเยอะปุ๊บ เดี๋ยวผู้ชายไม่ทำงานแล้ว อืม ถ้าเกิดหย่าร้างกันเนี่ย เขาจะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูเราก็จะต้องเป็นคนจ่ายนั่นเอง อันนี้ก็รู้ไว้สักนิดนึง ประดับ หรือว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ถ้าเราพูดผิดก็มาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ เราก็แค่หวังดี บางทีอาจจะพูดผิดพูดถูก เนาะ เดี๋ยวประเทศแรกเลย ฝรั่งเศส อืม พูดต่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีสามีฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศส ก็ต้องระวังนะ ใครมี <laughs> สามีประเทศฝรั่งเศสเนาะ อาจจะสามารถเรียก เอ่อ เรียกร้อง ถูกเรียกร้องจ่ายค่าเลี้ยงดูนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ อืม <laughs> อันนี้ที่ระวังที่สุดก็คือคนวัยเกษียณนะ ระวัง เดี๋ยวเราตอนท้ายจะบอกว่าทำไมต้องระวัง ประเทศที่สองก็คือประเทศสวีเดน อืม ก็พูดไม่ได้อีกแหละ เพราะไม่ได้มีสามีประเทศสวีเดน <laughs> ประเทศที่สาม อุ้ย ประเทศเยอรมัน นะประเทศเยอรมันเราถึงได้บอกว่าอย่าไปฉลาดเยอะอย่าไปทำงานเยอะ ถ้าเกิดทำงานเยอะเนี่ย ผู้ชายเขาก็จะไม่ทำงานนะเออเราลองไปหย่าเขาสิเขาก็จะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูนะเราก็ต้องไปจ่ายเขานะ มันไม่ใช่ว่าง่ายไม่ใช่ว่าจะสบายนะชีวิตเราเนี่ยเออ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเอาที่เราทำได้นะแต่มามีครอบครัวก็ไม่ต้องไปทำเยอะเดี๋ยวก็ต้องเลี้ยงลูกก็หัวงอก นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างด่านแรก มันมีปัญหาอีกหลายด่านอะประเทศต่อไป ประเทศที่สี่ก็คือประเทศออสเตรเลียอืม ระวัง ออสเตรเลีย นะคะประเทศที่ห้าก็คือประเทศอังกฤษอืมแล้วก็มี เอฟ ซี มีพี่สาวอยู่ประเทศอังกฤษหลายคนเนาะเพื่อนเพื่อนกันในต่างแดนเนาะมีหลายประเทศ ประเทศที่หกประเทศยูเครนอืม ไม่รู้จัก <laughs> รู้จักแต่ว่า ไม่รู้รายละเอียดเนาะกฎหมายแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปนะ ประเทศที่เจ็ดประเทศ แคนาดาอืมแคนาดานะ ประเทศที่แปดก็คือประเทศอเมริกาโอ้โหอเมริกานี่ก็ อย่างอเมริกานี่มีทั้งหมดเอ่อ ห้าสิบรัฐโอ้โห ห้าสิบรัฐแม่เจ้า มันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นใครที่มี สามีอยู่ประเทศอเมริกานี่คุณห้าสิบรัฐนะคุณไปอยู่มุมไหนของโลก แต่ว่าเยอรมันเราก็มีแค่สิบหกรัฐอืม เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น แต่ละประเทศเขามีกฎหมายที่แตกต่างกันไป ทำไมเราถึงบอกว่าให้ระวัง หนุ่มวัยเกษียณ สมมุตินะ เขาแต่งงานกับเรามาเนี่ย สมมุติเออประเทศเยอรมันนะแต่งงานกับชายแก่ แล้วเขาก็กินเงินเกษียณอาจจะเดือนละ หนึ่งพัน อ่ะสมมุตินะ แล้วแต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ย แล้วเราก็สมมุติไปทำงานที่ได้เงินเยอะอาจจะทำงานร้านนวด พอเราไปทำงานร้านนวดเสร็จอย่างที่บอก ไปเจอหนุ่มๆหนุ่มๆหล่อๆหอมๆมาเจอคนแก่ๆที่บ้านก็อาจจะ รู้สึกไม่ดีเนาะงี่เง่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไป หาผัวใหม่อย่างที่บอกนะเราก็พูดเรื่องจริงนะเราไม่ได้พูดเรื่อง มโนนะส่วนมากมันเป็นอย่างนี้ แต่คนดีก็มีเยอะเราพูดถึงแค่บางครั้งมันเป็นแบบนี้ ทำงานเยอะได้เงินเยอะไปได้คนหล่อๆมานวดกลิ่นหอมๆหนุ่มๆ ปิ๊งปังรักกัน ก็จะไปได้ผัวใหม่ ระวังนะ ฝรั่งแก่เขาจะฟ้องเรา เอาฟ้องอะไรล่ะเราก็หย่าเราไม่ได้เอาสมบัติเขานี่ไม่ได้เอาสมบัติเขา อันนี้ก็คืออยากกำลังจะบอกว่า กฎหมายเขาเขาสามารถ ฟ้องร้องค่าเลี้ยงดูใครที่มีเงินเดือนเยอะกว่า อืม ระวังเถอะ คุณก็ได้ไปแหละ คุณก็ได้ไปหาสามีใหม่แหละ แต่ว่าคุณต้องเอาเงินตรงนั้นอะมาจ่ายให้กับสามีแก่ๆของคุณด้วย อันนี้คือกฎหมาย ก็ต้องจ่ายให้เขาจนกว่าเขาจะ อันเนี้ยก็จ่ายไปเรื่อยๆ มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าการจะหาแฟนชาวต่างชาติต้อง เอ่อ ให้เกิดความรักจริงๆเนาะ เหมือนบางคนอาจจะมาก่อน เอาคนแก่ๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ตายเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย พูดถึงคนไม่ดีนะ คนดีๆก็มีเยอะเราไม่เข้าข้างใครนะ ผู้หญิงไม่ดีเราก็ว่าไม่ดี ผู้ชายไม่ดีเราก็ว่าไม่ดี แค่ใครฟังเยอะรู้ข้อมูลเยอะคุณก็จะได้เปรียบแค่นั้น จุดประสงค์ของเราคือแบบนั้นเนาะ เราอยากให้มาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันที่เนี่ยก็คือให้อยู่แบบนานๆ ไม่ใช่ให้มาแป๊บเดียวแล้วเขาส่งกลับ อันนี้ก็พวกหัวหมอก็ระวังด้วย แล้วก็ปัญหามีเยอะแยะ หลายอย่างจะบอกให้ อืม นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ไม่ยาวมากแหละ ก็แค่เอาประเทศที่สามารถฟ้องร้องนะ ค่าเลี้ยงดูที่จะต้องจ่ายสำหรับเวลาเลิกรากันเนี่ย เอาให้มันดีๆนะ มาให้มันถูกต้องอย่างที่บอก ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามาถูกต้องเราก็จะอยู่ได้นานเนาะ พูดแล้วก็จะง่วงนอนแล้วเนี่ย นั่งถักโครเชต์คนเดียววันๆ ตอนกลางคืน อันนี้เป็นงานอย่างหนึ่งที่ใครมาอยู่ในต่างประเทศแล้วคุณก็จะไม่เหงาอย่างแน่นอน อันนี้ก็ตุ้มหูง่ายๆ ถักเร็ว เราเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆ แล้วก็บางทีก็ถักแล้วก็ขี้เกียจจะอธิบายก็ดูเอาแล้วกันใครที่ดูบ่อยๆ คุณก็จะรู้ ฟังเยอะๆ คุณก็จะมีเรียกว่าใครฟังเยอะก็ได้เปรียบ มันช่วยให้เราแบบเออรู้เยอะ ไม่ใช่ปิดหูปิดตาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นก็ไม่ถูกนะคะ ก็ไปเลือกช่องที่คุณชอบ คุณชอบแบบไหนใช้สไตล์แบบไหน คุณก็ไปเลือก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์หรือถ้าไม่ชอบใครก็ไม่ต้องไปไปว่าเขานะ มันไม่ดี ถ้าไม่ช่วย มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างว่า เออ ก็ประมาณนั้นแหละ ชอบใครชอบอะไรก็ไปทำ ไม่ชอบก็ผ่านเลยไปเนาะ แต่ว่าใครจะหาสามีชาวต่างชาติคุณต้องต้องรู้นะ เราต้องอย่า อย่าไปเสียเปรียบเนาะ แต่ก็อย่าไปเอาเปรียบเขานะคะ จงมาด้วยความรักแล้วก็ความรักต้องอดทนนาน อืม ใครมีลูกยิ่งอดทนนานกว่าเดิมอีก อืม <laughs> จะพูดเพื่อเพื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ มาพูดบ้าบอคนเดียวเขาก็ไล่ออกจากบ้าน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย Tschüss.